สองวิธีค่ะสำหรับการขายสินค้าออนไลน์โดยที่เราไม่ต้องลงทุนวิธีแรกนะคะ ก็คือการทำ ดรอปชิพ หรือการนำสินค้าของผู้อื่นมาโพสต์ขายโดยที่เจ้าของสินค้าเนี่ยสามารถจะส่งสินค้าให้กับลูกค้าของคุณโดยตรงค่ะ วิธีนี้นะคะ คุณไม่ต้องรับผิดชอบในการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้า คุณเพียงนำสินค้าไปโพสต์และรับออเดอร์ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าของสินค้าเนี่ยเขาจะจัดการให้คุณทุกอย่างค่ะ ส่วนอย่างที่สองนะคะก็คือการทำ affiliate ค่ะ หรือการทำตัวเป็นเสมือนเอเจนต์เป็นคนกลางระหว่างลูกค้าและเจ้าของสินค้าค่ะ คุณเพียงแนะนำบอกต่อให้คนเข้าไปช้อปปิ้งสินค้าภายในเว็บไซต์ภายใต้ลิงก์ของคุณค่ะ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นได้ง่าย ๆ วิธีนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาและไม่ชอบการโปรโมทค่ะ แล้ววันนี้นะคะมินก็ได้ค้นพบหนึ่งแอปพลิเคชันค่ะ ที่คุณสามารถขายสินค้าได้ทั้งแบบ ดรอปชิพ และ Affiliate ภายในแอปเดียวค่ะ คุณสามารถเลือกขายสินค้าได้ตามความถนัดของคุณค่ะ หากคุณชอบที่จะโพสต์สินค้าขายคุณก็ได้รับค่าคอมมิชชั่น หรือคุณชอบที่จะแนะนำบอกต่อให้คนเข้าไปช้อปปิ้งสินค้าภายในเว็บไซต์ คุณก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นเช่นกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หากคุณอยากอยู่รอดในยุควิกฤตโควิด มิ้นบอกได้เลยค่ะว่าธุรกิจออนไลน์นี้คือคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ เรามีสินค้าให้คุณเลือกขายมากกว่า สิบห้า แบรนด์ หากวันนี้นะคะ คุณคิดว่าธุรกิจออนไลน์นี้เป็นคำตอบที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ ก็อย่ารอช้าที่จะติดต่อเรามาเลยค่ะ